สวัสดีครับทุกท่านและ FG ช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้เราจะมาดูเรื่องก๊อกน้ำและสายยางสิ่งใกล้ตัวภายในบ้านของเรา เวลาเราเจอปัญหาก๊อกน้ำสายยาง เมื่อเวลาไม่มีตัวรัดสายยางเข้ากับหัวก๊อกน้ำแบบนี้ครับเราจะทำยังไงดีครับในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่ เมื่อเรามีตัวนี้ครับลวดในการรัดสายยางเข้ากับหัวก๊อกน้ำนี่นะครับบางท่านเคยเห็นมาแล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ผมไปเจอเพจหนึ่งมานะครับแล้วผมก็จะมาแชร์ความรู้การใช้ลวดรัดกับปากก๊อกน้ำนี่นะครับเราจะทำยังไงดีครับเมื่อเราไม่มีคีมเพราะว่าเราจะเจ็บมือหรือว่าอาจจะรัดไม่แน่นก็ได้ครับแต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีทางออกและแก้ไขแบบง่ายๆทำได้จริงใช้งานได้ดีด้วยครับตามมาดูกันเลยครับ สายยางเมื่อเราเสียบกับหัวก๊อกน้ำแบบนี้ครับเวลาเราเปิดน้ำแรงๆส่วนมากสายยางก็จะหลุด เห็นไหมครับจะหลุดแบบนี้แต่วันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำให้ทุกท่านใช้ลวดถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวรัดสายยางนะครับเราก็ใช้ลวดแต่ลวดนี้นะครับ เวลาเราเข้าไปรัดตรงนี้แล้วนะครับเนี่ย เราไม่มีคีมบิดเราจะทำไงดีครับผมมีวิธีและมีทางออกครับเราจะพับลวดเข้าแบบนี้ครับนี่ พับลวดให้เป็นห่วงแบบนี้ครับ ทุกท่านอาจจะเคยเห็นมาแล้วนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่เห็นวันนี้ผมก็จะมาแชร์ความรู้ให้ดูครับ นี่ครับตรงปลายก็จะเท่ากัน แบบนี้ครับนะ และตัวนี้นะครับเราจะมีตัวช่วยเป็นตะปูตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีไม้นะครับก็ใช้ได้ครับเสียบเข้าไปตรงนี้เลยครับนี่ เห็นไหมครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำอย่างนี้เลยครับ เราจะรัดเข้าไปที่สายยางแบบนี้เลยครับ แล้วปลายของลวดอีกข้างนี้นะครับ เราก็จะหมุนเข้าไปกับ ตะปูเลยครับแบบนี้ครับ นี่ครับหมุนเข้าไปแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ครับเราจะบิดตะปูเลยครับ บิดเลยครับแต่ว่าเราจะต้องดูลวดนะครับให้อยู่ตรงข้อของสายยางนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ บิดเข้าไปเลยครับ นี่เห็นไหมครับ แน่นตึกเลยเห็นไหมครับเนี่ยดึงไม่ออกนะครับแน่นมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยดึงไม่ออกเลยครับ นี่ครับ ในการใช้ลวดและตะปูในการทำตัวล็อกสายยางเข้ากับหัวก๊อกนี่นะครับ ใช้งานได้ดีเห็นไหมครับแล้วเราก็ดึงตะปูออกง่ายด้วยครับนี่เห็นไหมครับนะ แต่ถ้าวันไหนเราไม่ใช้ลวดในการรัดสายยางแล้วนะครับเราก็นำตะปูนี่ครับใส่ไปในที่เดิมแล้วก็หมุนออกเลยครับนะหมุนออกอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะนำลวดออกแบบง่ายๆเราไม่ต้องตัดเลยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการแชร์ความรู้ให้ทุกท่านได้ชมนะครับนำไปใช้ภายในชีวิตประจำวันของเราได้ในการใช้ลวดแล้วก็ตะปู แทนคีมนะครับตะปูเนี่ยแทนคีม ใช้ได้ดีในการทำให้ลวดของเราแน่นเข้ากับ ก๊อกน้ำและสายยางแบบง่ายๆเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเจ้าวิไทย p.channel ครับผมในการทำแบบนี้นะครับ ก๊อกน้ำและสายยางของเราก็จะไม่หลุดออกจากกันแล้วครับ